สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูสับปะรดที่ปลูกอยู่ในสวนอะโวคาโดของเราเองนะครับ เป็นสับปะรดสายพันธุ์ MD2 นะครับ หรือว่า MD2 เป็นสายพันธุ์นำเข้าจากฮาวายครับที่เราปั่นเนื้อเยื่อเข้ามาปลูก ระหว่างรออะโวคาโดกันนะครับ เราก็เลยปลูกไว้ เดี๋ยวมาดูรสชาตินะครับ จริงๆแล้วสับปะรดตัวนี้เป็นสับปะรดส่งออกนะครับ เป็นสับปะรดของทางอเมริกา รสชาติเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยวนะครับ หวานอมเปรี้ยวจะอร่อยมาก แล้วก็เนื้อสีออกทองทอง ความขึ้นแอลกอฮอล์จะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่เหมือนสับปะรดทั่วๆไปที่แบบเวลาสุกแล้วเนี่ยจะขึ้นแอลกอฮอล์ง่ายเวลาไว้สัก 2-3 วันอะไรเงี้ยครับ แต่นี่จะไม่ขึ้นเลย เก็บไว้ได้นานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกกันเลย เริ่มสุกนะครับสับปะรดเริ่มสุกกันแล้ว เดี๋ยวเอามาเอาลูกนี้รู้สึกจะ เริ่มสุกเยอะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเกือบจะ2 กิโลได้นะครับ เดี๋ยวขอมีดหน่อย เดี๋ยวมาดูเนื้อหน่อย หอมนะครับเนี่ย หอมมากๆเลย ตาเขาจะตื้นนะครับเนี่ยตาจะตื้นหน่อยนะครับ โอ้ย ดูนะครับ เนื้อ ฉ่ำๆเลย นะครับ ชิมหน่อย หวาน มีเปรี้ยวติดนิดๆนะครับ เนี่ยเป็นเหมาะกับ สับปะรดที่ออกหวานจืด แต่นี่หวานแบบปิดเปรี้ยวนิดๆ ตอนนี้เราเอามาปลูกได้ในเป็นปีที่3เจน ตอนนี้ยังเป็นเจนที่2อยู่นะครับ เนี่ยครับ แกนยังไม่เห็นแกนเลยนะครับ เนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมทานสับปะรดมาหลาย หลายยี่ห้อละ MD2 ใช้ได้เลย เปลือกไม่หนานะครับตาเขาไม่เนี่ย ตาเขาไม่ลึกเขาเรียกไม่ลึก ตาไม่ลึก เนี่ย ตอนนี้ถูกจองไปหมดแล้วนะครับ สับปะรด วันนี้มันเราถ่ายทำวันนี้วันที่เท่าไหร่24วันที่27 27นี้ก็จะมีคน มาเอาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่โลละ20 บาทนะครับ ในสวนเราอยู่โลละ20 บาท เรามีหน่อขายนะครับ ถ้าใครสนใจหน่อนะครับ หน่อสับปะรดเนี่ยครับ หน่อแบบนี้เลย ไม่ต้องไปรอเหมือนผมสมัยผมเอามาเป็นเนื้อเยื่อนะครับ เรามาทำมาจากเนื้อเยื่อ นี่ 10 บาท ไปปลูกได้เลยนะครับ หน่อสวยงามโหนี่เท่าไหร่ เป็นศอกเลยเนี่ย เรามีบริการส่งให้นะครับ หน่อละ10 บาท ขั้นต่ำก็50 หน่อขึ้นไป สัก50 หน่อขึ้นไปเราจะส่งให้นะครับ ก็ ลองไป search หาข้อมูลดูได้นะครับ สับปะรด MD2 ว่าเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆก็ยังค่อนข้างจะมีน้อยในเมืองไทยเรานะครับ ยังมีน้อยอยู่ ที่อำเภอพบพระเราก็ปลูกไว้ก็ถือว่าได้ผลผลิตค่อนข้างจะดี ไม่ใช่นะครับคุณเล่น <laughs> อร่อยมากๆเลย อยากให้ชิมด้วยตัวเองนะครับ จะได้รู้ว่า รสชาติเขาดียังไง โอเค ฝากติดตามไปนะครับสับปะรด MD2 จากสวนวังพลากร ปลูกไร่สวนอะโวคาโดนะครับ สวัสดีครับ